Over นะครับ วันนี้โค้ชเอเอาชีวิตของสาว Freelance คนหนึ่งนะครับมามาเล่าสู่กันฟังว่าเอ๊ะจะบริหารเงินจะวางแผนการเงินให้กับคนที่ทำอาชีพอิสระอย่างไรนะครับโดยยกตัวอย่างกรณีของสาวคนหนึ่งที่เป็น Interior Design นะครับมีรายได้ต่อปีนะฮะเพราะยังคำนวณเป็นปีนะฮะเนื่องจากว่าเป็น Freelance มันไม่มีรายได้เป็นประจำเป็นเดือนเนี่ยเขาก็คำนวณไว้ว่าอยู่ประมาณสักล้านแปดนะครับในล้านแปดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมีมีเงินเก็บไว้อยู่ในประมาณสัก แปด แปดแสนนะฮะเจ็ดแปดแสนนะฮะแล้วก็มีรายจ่ายแล้วต้องดูแลครอบครัวดูแล บุพการีและขณะเดียวกันก็มีความฝันมีวางแผนไว้ว่าโอเคอยากจะเกษียณสักอายุหกสิบมีรายได้สักประมาณสัก สามหมื่น ไว้ใช้ นะครับส่วนแผนระยะสั้นๆเนี่ยก็คืออยากวางแผนเรื่องภาษี อยากมีเงินสำรองฉุกเฉินอยากเพิ่มมูลค่าเงินออมอยากวางแผนประกันสุขภาพและสุดท้ายก็คืออยากซื้อรถ
ครับ
นะครับแล้วก็ระยะกลางเนี่ยก็คือมองว่าอยากจะมีคอนโดของตัวเองละสักห้องนึงนะครับสักสี่ล้านบาทภายในห้าปี นะครับอันนี้เรามาดูว่าจากเริ่มต้นเนี่ยในในในเบรกแรกเนี่ยเราคุยดูแล้วเนี่ยเงินสะสมที่เขามีอยู่เนี่ยขณะนี้นะฮะเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อเมื่อเทียบกับวิธีการเก็บเงินตรงนี้อยู่เนี่ย ความฝันของเขาเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยนะฮะเรามาดูกันว่าในเบรกที่สองเนี่ยโค้ชเอหรือว่าคุณธนาทรเนี่ยวางแผนให้เขาอย่างไร
ครับ อ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งเนื่องจากว่าเวลาคนที่เข้ามารับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
เราจะต้องวางแผนกันแบบเป็นแบบองค์รวม
ฮะ
ก็คือดูในทุกเรื่องไม่ได้เน้นว่าการที่จะมาวางแผนการเงินเนี่ย
ครับ ไม่ได้มีเป้าแค่เกษียณอย่างเดียว
ไม่ใช่เรื่องของการเกษียณหรือว่าเรื่องของการ
ครับ
หาผลตอบแทนที่สูงที่สุด
ครับ
คนมักจะเข้าใจผิดว่าไม่ว่าคุณจะเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณเนี่ย ออกจากเงินฝากของคุณออกไปลงทุนเนี่ย นึกถึงแต่เรื่องของผลตอบแทนที่สูงที่สุด
อ่า
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้มันผิดหลักการ
ครับ
มันผิดหลัก ผิดหลักการในเรื่องของการวางแผนการเงินเลย การวางแผนการเงินไม่ได้พูดถึงเรื่องของการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงที่สุด แต่การวางแผนการเงินคือการวางแผนเป้าหมาย
ให้บรรลุเป้าหมาย
ในแต่ละช่วง นะฮะ ในแต่ละช่วงชีวิตของคุณและให้เพื่อบรรลุเป้าหมาย
ครับ
ทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ
อืม
นะครับ ซึ่งพอเรารู้เป้าหมายทางการเงินของผู้รับคำปรึกษาเนี่ย
ครับ
นะครับ เราก็จะรู้ว่าเราจะจัดการเงินของเขายังไง
อืม
เพราะว่าเป้าหมายในแต่ละเป้าหมายมันจะมีระยะเวลามาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
ใช่สามปีห้าปีเจ็ดปีอะไรก็ว่ามา
อ่า ซึ่งข้อยากที่สุดก็คือว่าถ้าคนที่เข้ามารับคำปรึกษาผมเนี่ย เขาไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อันนี้จะยาก
เหมือนเรือที่แล่นออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน
ไม่มีเข็มทิศอ่ะ อืม
อืม
นะครับ ไม่มีทิศทาง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวางแผนชีวิตเนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าอีกสามปีห้าปีสิบปีนะครับจนถึงช่วงวัยเกษียณเนี่ยเราจะต้องวางแผนยังไงจะต้องใช้เงินยังไงเก็บเงินไว้ตรงไหน
ครับ ครับ
ในแต่ละเป้าหมาย
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้มีเงินก็เอาไปหาผลตอบแทนสูงๆสุดท้ายคุณก็จะถูกหลอกนะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคนิคในการที่จะมาคือคือมันก็คือแชร์ลูกโซ่นั่นแหละ
อ่า นะคุณพูดดีนะ ใช้คำว่าเทคนิค
แต่มันมีเทคนิคที่หลากหลายมาก
<laughs> ครับ
นะครับจนบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเขาไม่มีใครมาบอกว่าอันนี้คือแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วนะเวลานำเสนอ
อ่า ใช่เพราะทุกคนเขาก็ถูกกระตุ้นโดยการพูดถึงผลตอบแทนอย่างเดียว
การลงทุนให้กับคนเนี่ย ใช่พอพูดถึงผลตอบแทนเนี่ยเราผลคือคือเขารู้ไงว่ามนุษย์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะ
อืม อ่า
มนุษย์ทุกคนมีความโลภ
ใช่
อยากรวยเร็วหมดแหละไม่มีใครอยากจะรวยช้าๆไม่มีใครอยากจน
ใช่ อายุสามสิบแล้วไม่อยากทำงานด้วยซ้ำไป
ใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอาตรงจุดนี้แหละนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมนุษย์มีความโลภก็เลยเอาผลตอบแทนที่สูงๆเนี่ยมามาหลอกล่อ
ใช่ มา มาหลอกล่อเรา
สุดท้ายเราก็กลายเป็นเหยื่อซึ่งซึ่งทุกวันนี้ขนาดที่มีนะครับตัวอย่างให้เห็น
อยู่ทุกวันน่ะ นะ มีทุกวันน่ะ เราจะเห็นอยู่
<laughs> ก็ยังถูกถูกหลอกกันได้ทุกวันเหมือนกัน
ครับ ใช่
นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมถึงอยากจะให้กลับเข้ามานะครับว่าจริงๆแล้วเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรเรามีแผนอะไรบ้าง
ครับ
คุณเขียนแผนออกมาเป็นระยะเวลาแล้วคุณดูว่าปัจจุบันเนี่ยเงินที่คุณเก็บ
มีอยู่
วันวันนี้
อ่า
สมมตินะวันนี้คุณมีเงินเยอะมากเลยฝากธนาคารไว้แล้วคุณกินดอกแล้วคุณสามารถใช้ชีวิตได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็ดี ดี ดีอยู่แล้วเออ
เออก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าคุณคิดว่าเออมัน safe สุดแต่จริงๆคือเงินที่อยู่ในธนาคารมันไม่ได้ safe อย่างที่คุณคิด
ครับ
หนึ่งคือมันมีความเสี่ยงอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนเลยคือเรื่องของเงินเฟ้อ
ครับ
นะฮะเงินด้อยค่าลงทุกปีนะครับเงินฝากเนี่ยได้เต็มที่คือฝากประจำ
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เงินเฟ้อมันสามบางปีมันสามกว่ามัน
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเงินฝากคุณเนี่ยลดค่าลงเรื่อยๆ
ครับ อ่า
ความเสี่ยงที่สองก็คือเรื่องของพรบคุ้มครองเงินฝาก
ครับ
นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยห้าสิบล้าน
คุณมีปัญญาคุณฝากไว้ห้าสิบ
สบายๆ ต่อ
เขาก็เขาก็รับผิดชอบคุณห้าสิบ
ต่อสถาบันการเงินนะแต่ปัจจุบันเนี่ยคือหนึ่งล้าน
อืม ใช่
ต่อสถาบันการเงิน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณมียี่สิบล้านคุณต้องไปฝากธนาคารยี่สิบแห่ง
อย่างน้อย ยี่สิบ แห่ง
แห่งละล้าน
อืม
อ่าถึงจะคุ้มครองถ้าเกิดว่าธนาคารมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอ่าแน่นอนเงินฝากหนึ่งล้านแรกคุณได้รับความคุ้มครองแต่ที่เหลือเนี่ยก็ต้องมารอให้เขา
ครับ อ่า เขาชำระบัญชีอะไรของเขาเรียบร้อยก่อน
ชำระบัญชีเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาแบ่งกัน
เหลือเท่าไหร่มันถึงเป็นของคุณ อืม
นะฮะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้คือเราต้องรู้ด้วยว่าความเสี่ยงมันไม่มันไม่ใช่ว่า
ไม่มีอะไรไม่เสี่ยงแล้ว
ไม่มีอะไรไม่เสี่ยงการที่คุณไม่ลงทุนอะไรเลยก็คือความเสี่ยงเหมือนกัน
อ่า
นะฮะ
ครับ
อ่ะมาดูกันนะฮะว่าพอเรารู้เป้าหมายทางการเงินของน้องท่านนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนภาษี
อ่า ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอืม
นะครับเรื่องของการบริหารเงินสำรองฉุกเฉินเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินมีความสำคัญมาก
ครับ
นะครับอย่างที่ทุกวันนี้คือในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย บางครั้งเนี่ยอยู่ๆเมื่อก่อนเนี่ยถูกล็อกดาวน์ถูกอะไรทำงานไม่ได้เจอคนไม่ได้
อืม ครับ
นะครับคนที่มีอาชีพอิสระเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
เยอะเลย
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน
อืม
นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้
ครับ แล้วบางเดือนคุณไม่มีงานอ่ะ
ใช่
หรือบางเดือนต้องรอเก็บเงินอ่ะ รอลูกค้าจ่ายเงินอ่ะ แล้วคุณจะใช้จ่ายไง ถ้าคุณไม่มีสำรองฉุกเฉินอยู่
ถัดมานะครับเขาต้องการวางแผนเพิ่มมูลค่าเงินออมซึ่งเรารู้แล้วไงว่าปัจจุบันเนี่ยเงินฝากของเขาอยู่ที่ประมาณล้านเก้า
ครับ
นะครับอยู่ในธนาคารหมดเลยก็คืออยู่ในเงินฝากประจำกับออมทรัพย์
บัญชีออมทรัพย์กับประจำครับ
ผลตอบแทนเนี่ยแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
นะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือต้องวางแผนเพิ่มมูลค่าเงินของมัน
ครับ
นะครับถัดมาเป็นเรื่องของวางแผนประกันสุขภาพเนื่องจากว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่มีรายได้ประจำเป็นมนุษย์ Freelance ไม่มีสวัสดิการใดๆเจ็บป่วยก็ควักกระเป๋าจ่ายเอง
หรือไม่ก็สามสิบบาทไป
อ่า
อืม
สามสิบบาทคุณก็ต้องไปสมัครบางทีตอนนี้คุณก็ถ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีคุณก็ไม่ได้อะไรนะประกันสังคมก็ไม่ได้นะฮะซื้อรถยนต์หนึ่งล้านภายในสองปีซื้อเงินผ่อนแล้วก็บอกว่าจะขายรถเดิมทิ้งเพื่อมาซื้อคันใหม่
อ่าต้องสมัครมาตรา อ่า ครับ อืม
เป้าหมายระยะกลางคือซื้อคอนโดสี่ล้านภายในห้าปี
ครับ
นะครับแล้วก็เกษียณที่อายุหกสิบมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ สามหมื่น บาท
สามหมื่นที่เขาคิดวันนี้
ใช่ สามหมื่น ในวันนี้นะฮะแต่ว่าณวันที่อายุหกสิบจริงๆเนี่ยเขาต้องเตรียมเงินไว้
อืม ครับ
หกหมื่นสองพัน นะครับ
เท่าตัว
เติมเท่าตัวเพราะว่าเป็นเวลายี่สิบห้าปีเพราะตอนนี้เขาอายุสามสิบห้าอีกยี่สิบห้าปีถึงจะเกษียณเงินที่จะจะเก็บไว้ใช้จ่าย
ครับ ครับ
สามหมื่น เนี่ยมันไม่พอถ้าเก็บไว้ สามหมื่น ในวันที่อายุหกสิบ สามหมื่น ณวันนั้นเนี่ยจะอยู่แค่จะมีมูลค่าเหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้
นะฮะด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอ่ะพอเรารู้เป้าหมายทั้งหมดแล้วนะครับเราก็มาดูว่านะครับ
ต่อปี ครับ จะวางแผนให้เขายังไง
เราจะวางแผนยังไงนะครับจุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงินเนี่ยคือการที่จะบริหารรายรับรายจ่ายให้ดี
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องท่านนี้นะฮะเขามีการเอ่อจริงๆเขาก็ใช้จ่ายไม่ได้เยอะนะครับเขาใช้จ่ายเนี่ยไม่เกิน
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับต่อเอ่อรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากว่าเป้าหมายเขาเยอะ
อืม
นะแล้วก็เขาควรจะต้องเอ่อวางแผนอาจจะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มัน
ครับ
ที่มันไม่จำเป็นออกไป
อืม
ค่าใช้จ่ายที่ส่วนใหญ่จะลดได้ก็เช่นค่าช้อปปิ้งค่าท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ที่จะจะลดได้
ครับ
นะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาจะลดค่าใช้จ่ายลงไป
อืม
นะครับจาก หนึ่งแสน เนี่ยจะเหลือ ห้าแสน เอ่อ ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น เราไปครึ่งหนึ่ง
นะครับ ลดไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ส่วนรายจ่ายที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของภาษี
ครับ
นะฮะที่เราบอกกันไปแล้วว่าจริงๆแล้วเขาจะต้องเสียภาษีอยู่ประมาณนะครับ สองแสนหก
อืม
ต่อปี แต่ถูกหักหน้าที่จ่ายห้าหมื่น
แค่ห้าหมื่นกว่าบาทอืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องถูกนะฮะ เวลาถึงเวลานั้นเขาจะต้องเอาเงินไปจ่ายภาษีเพิ่ม อีกประมาณ สองแสน
ครับ
ทำให้เงินฝากที่เขาจะฝากเนี่ย นะครับ เจ็ดแสนน่ะต่อปีอ่ะมันก็ต้องถูกดึงออกไปอีก สองแสน
อ่า
ก็จะจริงๆฝากได้แค่ ห้าแสนนะต่อปีเนี่ยคือลงทุนได้แค่
ครับ
ห้าแสน
อืม
แต่ในขณะที่ถ้าเขานะฮะเขาต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายเรื่องเกษียณเนี่ยตอนเบรกแรกเราคำนวณไว้แล้ว ถ้าเขายังเก็บเงินไว้แบบนี้
ครับ
เขาต้องเก็บเงินให้ได้ปีละล้านสองหรือว่าเดือนละหนึ่งแสน
อืม
นะฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับอ่ะพอเราไปลดค่าใช้จ่ายเขานะครับถัดมานะครับเราจะต้องมาดูในเรื่องของการวางแผนเงินสำรองฉุกเฉิน
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการเพิ่มมูลค่าเงินออมอันนี้สามารถทำไปพร้อมๆกันได้
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขามีรายจ่ายอยู่ประมาณปีละหนึ่งล้าน
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ยนะครับผมอยากจะให้การเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ประมาณสักหกเดือน
อืม
ของรายจ่าย
ครับ
รายจ่ายของเขาเนี่ยนะฮะ ตกเดือนละก็ประมาณ เกือบเกือบแสนอะ
อืม
ประมาณสัก แปดหมื่น บาทปีนึงประมาณล้านหนึ่ง
อืม
นะครับเงินสำรองฉุกเฉินหกเท่าของเขาก็คือประมาณสัก ห้าแสน
อืม
นะฮะแต่ว่าเขาเก็บเงินฝากธนาคารไว้ถึงล้านเก้า
ครับ
ซึ่งมันเกิน จำเกินความจำเป็น
ครับ
นะครับ ความจำเป็นในการเก็บเงินนะฮะก็อยู่แค่ประมาณหกเดือน
ครับ
หกเดือนก็คือ ห้าแสน ก็พอที่เหลืออีกประมาณล้านสี่เนี่ย
หาที่อยู่ใหม่
หาที่อยู่ให้เขาใหม่
ครับ
เพราะไม่งั้นอย่างที่เราเห็นแล้วว่าถ้าเขาเก็บเงินไว้แบบเดิมเนี่ยผลตอบแทน
คุณ
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินล้านเก้าของเขาเนี่ยผ่านไปยี่สิบห้าปีนะตอนที่เขาอายุหกสิบ
ได้มาสองล้านกว่าบาท
ได้มาสองล้านกว่าบาทได้ได้ได้ดอกเบี้ยมา สามแสน อ่ะภายในยี่สิบห้าปี
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนใหม่
อืม
อ่ะมาดูกันว่าจัดสรรพอร์ตการลงทุนเขาเป็นแบบไหนนะฮะก็คือผมจะวางแผนให้เขาเก็บเงินไว้ในเงินฝากเนี่ยนะครับกับพวกตราสารหนี้เนี่ยประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็จะไปอยู่ในรูปแบบของเงินฝากออมทรัพย์ สองแสน
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในรูปแบบของกองทุนรวมตลาดเงินหรือว่า Money Market Fund อีกสามแสน
Money Market Fund ครับ
นะฮะ ห้าแสน ก้อนนี้ก็คือเก็บไว้ เป็นเงินสำรองฉุกเฉินไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่า
นะฮะถึงผลตอบแทนแน่นอนมันต้องต่ำกว่าเงินเฟ้อแต่ว่า
ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้คิดตรงนั้นแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเงินทั้งหมดเลยนะสมมุติเราลงทุนหมดเลยล้านเก้า เกิดผ่านไปปุ๊บห้าเดือนคุณบางเดือนคุณ
ไม่ได้งาน
ติดขัดไม่มีงาน
หรือรอเก็บเงินอยู่
ปรากฏว่าไอ้เงินล้านเก้าที่เอาไปลงทุนน่ะมันติดลบอยู่ เกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ดี
อันนี้สองเด้งเลย
อ่าจะดึงเงินออกมา
เงินก็ไม่มีจะดึงเงินตรงนั้นก็ไม่ได้
ก็ขาดทุนเท่ากับว่าคุณถอนเงินมาคุณขาดทุนทันที
อ่า ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็คือจัดสรรเงินดีๆไอ้เงินสำรองฉุกเฉินก็คือสำรองฉุกเฉินจริงๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาผลตอบแทนไม่ต้องมาสนใจมัน
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาที่คุณขัดสนคุณติดขัด
ยัง ดึงออกมาได้
คุณดึงเงินออกมาตรงนี้ได้นะครับ
งั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญกับมันก็คือดึงออกมาได้เร็ว
ใช่
อืม
นะฮะถัดมานะฮะก็คือวางแผนอยู่ในลงทุนใน property fund ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ equity fund ประมาณ สี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
Equity Fund ก็คือลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น
หุ้น ครับ
นะครับ Property Fund นะครับ เอ่อ ก็อยู่ที่ หกแสน
ครับ
นะครับ แล้วก็ลงทุนใน Equity Fund เนี่ยประมาณ แปดแสน ก็อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ครับ
นะฮะ เท่ากับว่า เอ่อ ไอ้เงินที่เป็นเงินสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ย ล้านสี่ก็จะไปอยู่ใน Property Fund หกแสน
ครับ
ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ไปอยู่ใน Equity Fund นะครับ ก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นนะฮะ หรือว่าตราสารทุนนี่แหละ
ครับ
นะฮะ แปดแสน ก็คือผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อา
ฉะนั้นพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ย ไอ้ล้านเก้าตรงเนี้ยจะเปลี่ยนจากผลตอบแทน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ในการจัดสรรพอร์ตแบบตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Property Fund สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Equity Fund สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ถ้าลงทุนแบบนี้นะครับ เปลี่ยนผลตอบแทนจาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินล้านเก้านะครับ ด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี เงินก้อนนี้จะกลายเป็น เจ็ดล้านสาม
โอ้
เห็นไหม
โตทันตาเลย
คือคุณเปลี่ยนที่อยู่ของเงิน
อืม
นะที่ฝากไว้ในธนาคารทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอาเก็บไว้ประมาณแค่ สามสิบ
ครับ
อีก เจ็ดสิบ เนี่ยคุณหาผลตอบแทนที่อยู่ใหม่
อา
ที่มันได้ผลตอบแทนที่ดีกว่ากว่าเดิมนะครับ ซึ่งผลตอบแทน ห้าจุดห้า เนี่ยมันทำให้ผล เอ่อ เงินก้อนของคุณเนี่ยที่เก็บไว้ล้านเก้าเนี่ย
ครับ
มันเติบโตขึ้นจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเก็บไว้ในธนาคาร ยี่สิบห้า ปีมันจะได้ สองล้านสอง
อืม
แต่อันนี้คือ เจ็ดล้านสามแสน
ครับ
มันเพิ่มขึ้นมา ห้า ล้านเลยนะ
อืม
ภายในระยะเวลาเท่าเดิมคือ ยี่สิบห้า ปี
อย่างน้อยก็ตอบโจทย์ข้อหนึ่งแล้ว เพิ่มมูลค่าเงินออมแล้ว
อันนี้คือตอบโจทย์เพิ่มมูลค่าเงินออม
อืม
และถ้าหลังเกษียณล่ะ หลังเกษียณยังลงทุนต่อได้ผลตอบแทนประมาณนี้นะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อา ไม่เปลี่ยนวิธีอะอืม
นะครับ ตั้งแต่ หกสิบ จนถึง เก้าสิบ เนี่ย คุณดึงเงินมาใช้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อปีเพิ่มสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทุกปี ทุกปีเนี่ยนะครับ หลังเกษียณตอน หกสิบ เนี่ย คุณเตรียมเงินแค่ สิบหก ล้านก็พอ ถ้าหลังเกษียณคุณหาผลตอบแทนได้
อืม
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่นะครับ ถ้าหลังเกษียณคุณไม่ลงทุนเลย
อืม
นะครับ เป็นผลตอบแทนเป็นศูนย์
ครับ
และคุณดึงเงินมาใช้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อปี เป็นเวลา สามสิบ ปี บวกเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเนี่ย ต้องเตรียม สามสิบสอง ล้านนะ
โอ้
แต่อันนี้คือถ้าเราลงทุนต่อเราเตรียมเงินน้อยลงครึ่งหนึ่ง
ครับ
เหลือ สิบหก ล้าน
อืม
นะครับ ในขณะที่วันนี้เรามีแล้วประมาณล้านเก้า
ครับ
และไอ้ล้านเก้าจะกลายเป็น เจ็ดล้านสามในวันที่อายุ
เจ็ดล้าน ครับ
หกสิบ เท่ากับว่าเราขาดจริงๆคือ เก้า ล้าน
อืม
คุณมีเวลา ยี่สิบห้า ปีหา เก้า ล้าน
อืม
ถ้านะครับ ถ้าเราหา เก้า ล้านภายใน ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ถ้าฝากแบงค์ไว้แล้วกัน ฝากออมทรัพย์ไว้
อ๋อ
ถ้าฝากออมทรัพย์เหมือนเดิมนะ ต้องเก็บเงินปีละ สามแสนห้าหมื่นยี่สิบห้า
ครับ
ปีคุณจะมี เก้า ล้าน
อืม
แต่ถ้านะครับ เอาตรงนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นประเภทตราสารทุน
ครับ
หรือว่าหุ้นนี่แหละ เพราะว่าระยะเวลามันยาวมากเลยยี่สิบห้าปีคุณลงทุนหุ้นเนี่ยสบายๆนะครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบห้า ปีเนี่ยไม่มีขาดทุน
ครับ
ลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะใส่เงินเข้าไปแต่ละปีคือแค่แสนสองเองนะ
อืม
แสนสองก็คือเดือนละหมื่น แต่ถ้าคุณฝากธนาคารคือต้องประมาณ สามแสนห้า
สามแสนอืม
ต้อง ฝากเงินเพิ่มเข้าไป
ครับ
ซึ่งเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายอื่นใดเนี่ยคุณจะฝากธนาคารก็ได้ก็เรื่อง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหา
แต่คุณมีตั้งเจ็ดแปดรายการ
แต่คุณมียังมีเป้าหมายที่นะเดี๋ยวต้องไปผ่อนรถไปไปซื้อคอนโดซื้อคอนโดคุณก็คงยังซื้อสดไม่ได้ภายในห้าปีถูกไหม
อ่าซื้อคอนโด ครับ
คุณก็ต้องผ่อน ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเจอค่าผ่อนอีก
มีภาระอีก อืม
แล้วจะมาฝากเงิน สามแสนห้าหมื่น ต่อปีมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลงทุนนะฮะก็คือเก็บเงินให้ได้เนี่ยปีละแสนสอง
อืม อืม
ก็พอแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายเกษียณ
อืม
ถัดมานะครับเรื่องของการวางแผนประกันสุขภาพ
ครับ อืม
นะเนื่องจากว่า อย่าลืมว่านอกจากประกันสุขภาพแล้วเนี่ยถ้ามาดูสถานะ นะฮะสถานภาพของเขาในครอบครัวของเขาเนี่ย
ครับ
เขาเป็นเสาหลักนะ
คนเดียว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาหาเงินเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับเป็นลูกคนเดียว
ครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกษียณแล้ว
อืม
อาศัยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ทุกเดือนเนี่ย
ต้องส่ง
เขาส่งเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดือนละหมื่นห้า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย นะเพราะว่าชีวิตเนี่ยเป็นเป็นสิ่งไม่แน่นอนทุกคนรู้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเกิดเขาไม่อยู่เท่ากับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับจะขาดรายได้จากเขาเนี่ย
หมดเลย หมดเลย ครับ อืม ไปเลย
ไปเลย
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาวางแผนในเรื่องของหลักประกันครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
นะฮะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรา ส่งเงินให้เขาเดือนละ หมื่นห้าพัน เนี่ยปีนึงก็คือประมาณ
อืม
แสนแปดหมื่
ครับ
น นะฮะปกติเนี่ยเวลาที่เราจะดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราจะดูแลเขาเนี่ยตราบเท่าชีวิตของเราหรือตราบเท่าชีวิตของเขา
อืม น่าคิดนะ อืม
มันก็ต้องดูแลตราบเท่าชีวิตของเขาถูกไหม
อาที่ ของของคุณพ่อคุณแม่
ถูกไหม
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่าจะอายุเท่าไหร่แต่ว่าเราใช้อายุเฉลี่ยของคนไทยนี่แหละ
ใช่ ประมาณการได้
ประมาณการอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่า
ครับ
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เพิ่งอายุสามอ่าเพิ่งอายุหกสิบนะฮะฉะนั้น
หกสิบ
การคุ้มครองดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยก็ต้องสามสิบปีอ่ะถึงเก้าสิบไว้ก่อน
อ่า
นะครับ
เอา extreme ไว้ก่อน อืม
ฉะนั้นเขาต้องการใช้เงินเนี่ยปีละแสนแปดนะครับสามสิบปีก็คือห้าล้านสี่
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีลูกที่จะต้องไปเสียค่าการศึกษาหนี้สินอะไรก็ไม่มี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินไว้ห้าล้านสี่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่สบายแล้วไม่มีปัญหาต้องมาดูว่าปัจจุบันเตรียมไว้ยัง
อ่าสำหรับคุณพ่อแม่ ครับ อืม
ปัจจุบันมีสินทรัพย์ถึงห้าล้านสี่ไหม
อืม
ไม่ถึงเพราะว่ามีสินทรัพย์อยู่ประมาณล้านเก้า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เอาห้าล้านสี่ที่เงินที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเตรียมให้เขา
ต้องใช้ไว้ อืม
หักด้วยเงินที่เตรียมไว้แล้วคือล้านเก้า
ครับ
ที่เหลือเท่าไหร่นะครับตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมที่เราควรจะทำประกัน
อืม อืม
เกิดเวลามีคนมาขายประกันคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเดินมาขายคุณแล้วก็บอกว่าอ้าวเอาทุนไปแสนหนึ่ง
อ่า
สองแสน
ไม่รู้ว่าพอไม่พอนะถ้าคิดแบบเนี้ยเออ
ไม่รู้เพราะเขาจะรู้ไหมว่าเขาว่าคุณต้องการทุนประกันชีวิตเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ทีนี้คือหลักการคิด
ครับ
อันนี้คือทุนประกันที่คุณควรจะต้องมีประมาณสามล้านห้าแสน
ครับ
นะกลมๆก็ประมาณสักสี่ล้านก็ได้
อ่า
นะฮะเราก็จะไปหาในเรื่องของแบบประกันที่เหมาะสม
ครับ
ที่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยเยอะ แล้วได้ทุนประกันสูงๆ
อืม ครับ
รวมถึงประกันสุขภาพนะฮะผมก็เลยใช้ Product ที่เรียกว่า Unit Link หรือว่าประกันควบการลงทุนเนี่ย
ครับ
มาตอบโจทย์ของเขาก็คือลงทุนปีละ หนึ่งแสน
อืม
นะครับทุนประกันชีวิตเนี่ยได้ สี่ ล้านบวกประกันสุขภาพ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการออม
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาจะออมได้นะครับปีนึงจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน
อืมใช่
เพราะอะไรเพราะว่าเขาไปต้องเสียภาษี
อืมประมาณสักสองแสนเศษ
นะฮะเสียภาษีประมาณสองแสนเศษสองแสนหก แต่ว่าเราก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการลดหย่อนนะฮะให้ตัวเงินได้สุทธิมันน้อยๆลง อย่างไอตัว Unit Link มันก็เอาไปใช้
หักภาษีได้
หักภาษีเป็นหมวดประกันชีวิตได้
ครับ
นะครับ แล้วไอ้เงินที่จะเตรียมเกษียณ นะครับที่บอกว่าต้องการเดือนละ หนึ่งหมื่น หรือว่าปีละแสนสองเนี่ย
ครับ
ผมให้ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ
อืม
นะครับอาชีพอิสระก็ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้นะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าบางคนบางคนยังเข้าใจผิดอยู่นะ
ว่าต้องเป็นคนมีเงินเดือนประจำ
คิดว่าเป็นเป็นเงินเดือนประจำแล้วถึงซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันอยู่ที่ความสามารถในการจัดส่งของคุณอ่ะ
คุณ คุณก็คือว่าคุณมีรายได้เนี่ยนะครับปกติซื้อ
อ่า
อาร์ เอ็ม เอฟ ปัจจุบันเนี่ยเขาขยายให้นะเมื่อก่อนเนี่ยให้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคือให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษีแต่ไม่เกิน
อืม
ห้าแสน
ครับ
ที่คุณจะสามารถซื้อเพื่อไปเป็นค่าลดหย่อนให้ตัวเลขของเงินได้สุทธิของคุณมันน้อยลงคุณจะได้เสียภาษีน้อยลง
ครับ
นะฮะ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมให้ลงทุนใน หุ้นนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ มีสินทรัพย์ให้เลือกเยอะเลย
อ่า
ตั้งแต่ ตราสารหนี้ property fund ทองคำ healthcare เยอะแยะไปหมดเราก็เลือกลงในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นไป
ครับ อ่า เพื่อได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมกับเขา
ก็ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยลงทุนปีละแสนสองก็พอ
อืม ครับ
นะครับพอลงทุนทั้ง Unit Link แสนหนึ่งนะครับแล้ว อาร์ เอ็ม เอฟ แสนสองเนี่ยก็จะทำให้รายได้สุทธิเนี่ยเขาน้อยลง
ครับ
ทำให้เขาเสียภาษีเนี่ยจากเดิมเนี่ยปีละ สองแสนหก ตอนนี้คือเหลือ
อ่า
สองแสน
อ่า
รายได้ของเขาเนี่ยจะอยู่รายได้ของเขาคือล้านแปด
ครับ
แต่รายจ่ายปัจจุบันเนี่ยหลังจากเสียภาษีแล้วก็หักค่า ท่องเที่ยวลงไปเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ปีละล้านสอง
อืม
นะครับหรือว่าเดือนละแสน
ครับ
นะฮะในขณะที่มีรายได้อยู่ล้านแปดเท่ากับว่าเขาจะ มีความสามารถในการเก็บเงินได้ปีละหกแสน
อืม
นะครับผมก็ให้ลงทุนในลิงก์ไปละแสนหนึ่ง
ครับ
ใน อาร์ เอ็ม เอฟเนี่ยประมาณแสนสองอันนี้สำหรับการเกษียณ
อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ
นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราวางแผนในเรื่องของภาษีไปแล้วบริหารเงินสำรองฉุกเฉินไปแล้ว
ประกันแล้ว
ประกันแล้วเพิ่มมูลค่าเงินออมแล้วนะครับเกษียณแล้วเหลืออีกสองเป้าหมาย
อืม คอนโดกับรถ
คือซื้อรถกับคอนโดอ่ะมาดูกันต่อ
ครับ
นะครับซื้อรถเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า เขาสามารถที่ จะขายรถเดิม นะผมมองว่าเขาขายรถเดิมได้
อืม
ปัจจุบันเนี่ยรถเดิมของเขาเนี่ยอยู่ที่นะครับ สี่แสน
อืม
อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะผมว่ามูลค่ารถมันลดลงฮะ
แน่นอน
รถมันคือรถใช่ไหมรถมันคือลดลงไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะขายได้สัก
ใช่
สามแสน แล้วกัน
โอ้
สามแสน เนี่ยคุณจะซื้อรถหนึ่งล้านบาทเนี่ย สามแสน ก็คือเอาไปดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไปเป็นดาว
ได้
อืม
เอาไปดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะจัด ไฟแนนซ์ ประมาณ เจ็ดแสน ผมก็วางแผนให้เขาเนี่ยผ่อนไปสักหกสิบงวด
อืมห้าปี
ห้าปีก็ตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ครับ
แต่ไอ้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเนี่ยนะครับจะไปผ่อนอีกสองปีข้างหน้าก็ยังไม่ได้มาเป็นยังไม่ได้เป็นตัวเลขตอนนี้นะครับส่วนเป้าหมายการซื้อคอนโดนะฮะผมก็ให้เขาลงทุนอย่างนี้เพราะว่าคอนโดเนี่ย
อ่ายังไม่ใช่ตอนนี้อ่า
ตั้งเป้าว่า คอนโดสี่ล้านเนี่ยผมจะให้เขาเขาเขาจะซื้อภายในห้าปีใช่ไหมมีเวลาอีกห้าปี
ครับ
ผมจะให้เขาดาวเนี่ยประมาณสักล้านกับอีก ห้าแสน
อืม
นะครับแล้วอายุของเขาเนี่ยณวันที่ซื้อคืออายุสี่สิบตอนนี้สามสิบห้าใช่ไหม
ใช่
สี่สิบปุ๊บเนี่ยคุณดาวไปหนึ่งล้านห้า
อืม
เท่ากับว่าคุณกู้จริงๆเนี่ยสองล้านห้า
อืม
สองล้านห้าคนอายุสี่สิบเนี่ยกู้ได้ถึงอายุหกสิบห้า
อืม
ก็เต็มแม็กไปก่อน นะครับแล้วก็ ผ่อนยี่สิบห้าปี
ค่อยมาคิดอ่านอีกทีอืม
ผ่อนยี่สิบห้าปีเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหก
อืม
พัน อ่าณวันนั้นก็คือจะอีกห้าปีข้างหน้าจะต้องมาจ่ายค่าผ่อนอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน
ครับ
นะครับอีกสองปีข้างหน้าจะต้องผ่อนรถประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน
อืมหมื่นหกหมื่นสามอืมสองหมื่นเก้า
นะครับแต่ตอนนี้เหลือเงินเนี่ยนะครับต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น
อืม
นะครับ สามแสนเก้าหมื่น ในสองปีแรกเนี่ยลงไปเลย สามแสนเก้าหมื่น ให้ลงทุนในพอร์ตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับดาวคอนโด
อืม ครับ
แต่พอขึ้นปีที่สามเนี่ยคุณจะต้องเอาไปจ่ายค่าผ่อนรถประมาณปีละ แสนหกหมื่น หรือว่าเดือนละ หมื่นสามพัน
อืม
นะครับทำให้เขาจะเหลือเงินเก็บสำหรับดาวคอนโดเนี่ยในปีที่สามถึงปีที่ห้าอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น
ครับ
นะครับสองปีแรกคือ สามแสนเก้าหมื่น แล้วก็ปีที่สาม สี่ ห้าก็คือลงทุน สองแสนสามหมื่น
อืม
พอลงทุนแบบนี้ห้าปีเนี่ยคุณจะมีเงินล้านห้า
อืม
นะครับพอณพอมีเงินล้านห้าแล้วเนี่ยก็ไปผ่อน ปีละประมาณ หมื่นห้า อ่ะ หมื่นหก รวมกับผ่อนรถเนี่ยประมาณ หมื่นสาม หมื่น ก็คือจะมีค่าผ่อนประมาณ สองหมื่นเก้าหมื่น
ต่อเดือน
ต่อต่อเดือนต่อเดือนปีนึงก็ประมาณ
อืม
สามแสน กว่าบาท
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไปกระทบในเรื่องของ
ไอ้กะ
ค่าใช้จ่ายใดๆเพราะว่า
เตรียมไว้
ไอ้ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนเกษียณเนี่ยไม่ได้ไปแตะต้องเพราะว่าตรงนี้เขามีเงินเหลือปีนึงประมาณ
ครับ
สี่แสน
อืม
ก็ถึงเวลานั้นก็คือไอ้ สี่แสน ที่เหลืออยู่เอาไปผ่อนรถกับผ่อนคอนโด
ได้
อ่า
อ่าฮะโจทย์มันก็ครบถ้วน
ครบถ้วนก็คือไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายวางแผนภาษีบริหารเงินสำรองฉุกเฉินเพิ่มมูลค่าเงินออมวางแผนประกันซื้อรถซื้อคอนโด
ครับ อ่า
เกษียณที่ หกสิบ อันนี้คือตอบโจทย์ทุกเป้าหมาย
อ่า
ถ้าเขายังคงความสามารถในการหารายได้
อ่าเท่านี้นะเฉลี่ยเฉลี่ยปีนึงเท่านี้
ประมาณนี้นะประมาณอยู่ที่ประมาณปีหนึ่งล้านแปดซึ่งพอพอคุยกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยอาจจะได้มากกว่านี้
ครับ
แต่ว่าเขาเขา
ตั้งไว้ต่ำสุดก่อน
ตั้งไว้ต่ำประมาณนี้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยห่วงถ้า เพราะว่าอาชีพอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ใช้ความสามารถ
ครับ
ส่วนตัวด้วยนะ
อ่า
มันเป็นอาชีพที่แบบว่าดีไซเนอร์เนี่ยมันมันมันเป็นคนที่มีศิลปะ
มันเป็น verb มันเป็น verbal นะปากต่อปากนะถ้าคุณทำผลงานชิ้นที่หนึ่งได้ดีเนี่ยมันก็จะมีชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่มาหาคุณครับอืมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เห็นไหมครับว่าคนเป็น
อืม ครับ
Freelance เนี่ยนะฮะก็สามารถวางแผนการเงินในลักษณะองค์รวมที่คิดทุกอย่างคิดครอบรอบรอบด้านหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกันให้กับตัวเองการสำรองเงินฉุกเฉิน
ครับ
การซื้อรถหรือว่าซื้อคอนโดสามารถทำได้ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือวางเงินให้ถูกวิธี
อืม
แล้วก็มีเงินออมอยู่พอสมควรนะฮะวิธีการสร้างเงินออมเนี่ยมันแล้วแต่แต่ละบุคคลนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าถ้าคุณมีเวลาด้วยคุณก็จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยได้นะครับคราวนี้เนื่องจากเวลามันจำกัดนะครับแล้วถ้ามีใครมีคำถามอื่นมีความคิดอื่นๆที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับโค้ชธนาทรคล่องการเขียนนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถ inbox เข้าไปพูดคุยกับผมใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับ
ครับ
Facebook นะครับ ชื่อธนาทรคล่องการเขียนสะกดเป็นภาษาไทย
ครับ
ทอทง นอหนู สระอา ทอทหาร รอเรือ แล้วก็คล่องการเขียนครับ
ครับผมนะฮะจะชวนคุยเรื่องภาษีจะชวนคุยเรื่องการวางวางแผนการเงินหรือจะลงทุนอย่างไรลงทุนอย่างไรนี่ช่วยไม่ได้นะครับไม่ต้องมาถามว่าซื้อหุ้นอะไรดีลงคริปโตตอนนี้ดีไหมเพราะถ้าได้เนี่ยโค้ชทำไปแล้วครับ
อ่า <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนนะฮะการคำนวณภาษีว่าเอ๊ะลำพังที่เตรียมเงินไว้แบบนี้มันจะเพียงพอไหมสำหรับอายุของการเกษียณในอนาคตของตัวเองนะครับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะฮะต้องขอบคุณโค้ชเอมากนะครับที่มาให้ความรู้วันนี้
ครับ ครับ
นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ